สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาพักกันที่เกาะจำรีสอร์ทนะคะ จังหวัดกระบี่ค่ะสำหรับห้องพักที่เราจะแนะนำนะคะ ก็จะเป็นห้องกุชชี่นะคะ จะเป็นวิวทะเล แล้วก็จะมีอ่างกุชชี่ให้เล่นด้วย ห้องที่สองนะคะ จะเป็นห้องวิลล่านะคะ ซึ่งจะเป็นบ้านไม้สักที่อยู่ข้างบนสุดของบริเวณที่พักเลยค่ะ อาจจะเดินขึ้นเหนื่อยนิดนึง แต่บรรยากาศวิวดีมาก เห็นทะเล เห็นป่า เห็นเขา เห็นทุกอย่างเลย อันนี้นะคะก็จะเป็นห้อง หกศูนย์หนึ่ง นะคะ จะเป็นห้องที่อยู่ริมชายทะเลเลยค่ะ เดินลงมาปุ๊บก็จะเจอหาดทรายเลยนะคะ แล้วก็อยู่ข้างกับสระว่ายน้ำด้วยค่ะ ที่นี่นะคะก็เหมาะแก่การพักผ่อนมากค่ะ แล้วก็มีความเป็นส่วนตัว private สุดๆเลยค่ะ สำหรับการเดินทางนะคะ ก็ให้มาขึ้นที่ท่าเรือแหลมกรวดค่ะ แล้วก็มาลงที่ท่าเรือมูตูนะคะ หลังจากนั้นก็โทรหารีสอร์ทเลยค่ะ ก็จะมีรถมารับนะคะสำหรับอาหารนะคะ รสชาติถือว่าโอเคค่ะ แล้วก็ราคาก็ไม่ได้แพงมากเกินไปนะคะ แล้วก็เราก็มีคูปองเราเที่ยวด้วยกันนะคะสำหรับทริปนี้ สาม วัน สอง คืนนะคะ รวมค่าที่พักและก็ทุกอย่างนะคะ เฉลี่ยแล้วก็ตกคนละ สามพัน บาทเท่านั้นค่ะ สาม วัน สอง คืนที่เกาะจำคุ้มสุดๆไปเลยค่ะ